พริกแห้ง นี่ หอมหวนยวนใจมาก ครับสวัสดีครับวันนี้จะไปทำหมูเลื่อนลอยเลื่อนลอยยังไง ก็คือกินเข้าไปแล้วก็ อร่อยเหมือนกับอร่อยเหาะเลยนะครับหมูที่ใช้นี่จะเป็น กระดูกอ่อนมาดู นี่นะครับเป็นกระดูกแก้วกระดูกอ่อนนี่หั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำแล้ว กระเทียม รากผักชี หอมแดง ข่า ตะไคร้ พริกแดง พริกแห้ง และที่ทำให้เราเลื่อนลอยได้นะครับนี่นะครับสมุนไพรใส่ลงไป ใส่เยอะก็เลื่อนลอยเยอะเลย โขลกหยาบๆ เครื่องที่โขลกไว้ก็เอามาคั่วในกระทะนะครับในกระทะเอามาคั่วไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับใส่เลย คั่วไปอ่อน นี่ก็คั่วจนหอมเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะใส่หมูไป ตอนนี้เขาว่าเริ่มติดกระทะ ไม่ใช่ปัญหา ใส่น้ำลงไป น้ำปลาร้าใส่ไปเลย โอเค นี่ น้ำปลาร้าเนี่ยมาคั่วด้วยนะครับก็จะเพิ่มความหอม นี่ โอ้โหนี่หอมเตะจมูก สุดยอด น้ำปลา น้ำตาล แล้วจะคั่วต่อ นี่นะครับคั่ว แห้งๆแบบนี้นะครับให้น้ำปลาร้าเนี่ยเขาแบบสัมผัสกระทะโดยตรงก็จะ เพิ่มความหอม แล้วเราก็จะผัดไปเรื่อยๆ ตอนนี้พอมีน้ำมาเคลือบแล้วเนี่ยนะครับที่ติดกระทะไว้เนี่ยเขาก็ไม่ติดแล้วเขาร่อนมาแล้วเนี่ยมาดู เนี่ยเห็นป่ะไม่มีแล้วนะครับเห็นเนื้อกระทะเลยเนี่ย ใช้ไฟอ่อนนะครับอย่าใช้ไฟแรง ผงชูรส ใส่มากอร่อยมาก แซ่บหลาย ก็จะผัดให้หมูของเราเนี่ยพอตึงๆนะครับตึงๆแบบเนี้ยเสร็จแล้วก็จะใส่น้ำเปล่า ใส่พอดีพอดี เนี่ยพอดีไม่ต้องท่วมมากพอดีพอดี ก็จะเคี่ยวด้วยไฟอ่อนจนน้ำงวดเลยนะครับน้ำงวดก็คือ ค้างมาแล้ว2 งวด โอ้น้ำงวดแล้วนะครับเนี่ยครับงวดก็คือน้ำแห้งเลยเนี่ยไปใส่ตะไคร้ซอย ใบมะกรูดฉีก ใบกระเพรา แล้วเราก็จะ คน หมุนคลุกเคล้า นี่ โอเค ใส่จานเลย หอมหวนยวนใจมาก นี่นะครับอร่อยเหาะครับออกไปนอกจานแล้วเนี่ย หมูเลื่อนลอยพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ชิมรสชาติแล้วนะครับหอมปลาร้า หมูนุ่มสุดยอดเลย หมูเลื่อนลอยขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ นี่นะครับมาดูครับว่า เนื้อนุ่มนะครับเพราะว่า เคี่ยวด้วยไฟอ่อนจนน้ำงวดนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ40 นาทีนะครับ40 นาทีก็เพียงพอที่จะทำให้หมูของเรานุ่มนวล หอมปลาร้า หอมเครื่องเทศสมุนไพร กระดูกอ่อน กรุบกรอบ อ้าว นึ่งข้าว ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาเครื่องดื่มมาดีกว่า ไปครับไปครับไปครับ โอ้